ค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
เออแค่แชร์เป็นเกี่ยวกับเรื่องของปอด
อืมปอดอืม
ตามที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าปอดเนี่ย
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี้ยยารักษาไม่มี
อืม
แล้วยารักษาโรคปอดไม่มีแล้วแต่ปอดเป็นโรคที่อันตรายมากถ้าใครเป็น
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะณตอนนี้เนาะเชื้อที่แรงที่สุดเนาะไม่ว่าจะเป็นที่เราเรียกว่าไวรัสโคโรนา
ค่ะ ห้า
ก่อนหน้านี้จนมาเป็นโควิด
19
19ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือวันนี้ที่มาแชร์เนี่ยคือแชร์เคสของคนใกล้ตัวคือคนที่บ้าน
อืมค่ะ
คุณสามี ตามที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าพี่จงเนี่ยโรคเยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพเยอะมาก
อืม
แล้ววัยนะตอนนี้ก็คือ70แล้ว
ค่ะ
ซึ่ง70สำหรับคนที่ครั้งหนึ่งเมื่อย้อนหลังไปประมาณ25ปี
อืม
ตรวจพบว่าเป็นปอดขาว
อืม
กระบวนการรักษาในตอนนั้นที่ตรวจพบแล้วเนี่ยคือคุณหมอจะเจาะปอด
อืม
เพราะว่าคุณหมอสงสัยว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพังผืดที่มันเกาะที่อยู่ในตัวเนื้อปอดนะคะ
อืม
จะทำปฏิกิริยาอาจจะเป็นอื่นได้
อืม
เราก็ณวันนั้นเราก็ไม่ได้รักษา
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ยอม ไปทำไม่ยอม คือจะบอกไม่ยอมก็ไม่เชิงว่าเราก็คือไม่รับการรักษาขอปฏิเสธการรักษาแบบเจาะปอดเพราะว่ามันมีภาวะความเสี่ยงที่ทำให้ปอดแตก
อืม อืม อื
นี่เราก็มีความเชื่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์ซึ่งก็คือตัวเนี้ย
ม ค่ะ
ตัวUMIเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงแต่เรารู้ว่าของเขาดีจริงๆณวันนั้นที่เราตรวจเจอเนี่ย
อืม
เท่าที่ถ้ากลับไปดูคลิปของเจี๊ยบที่เจี๊ยบแชร์เนี่ยมันก็จะมีคลิปหนึ่งที่แชร์ว่าพี่จงเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเป็น
ค่ะ
SLE
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ว่าค่าการอักเสบ ESR สูงถึงเป็นร้อยกว่า
อืม อืม
เสร็จแล้วตรงนี้มันทำให้เกิดปฏิกิริยาร่างกายรวนไปหมด รวนไปที่หัวใจรวนไปที่กระเพาะอาหารรวนไปต่างๆนานา
อืม อืม
แต่ที่หนักที่สุดก็คือปอดที่เราพยายามที่จะคุมทำยังไงเพราะว่าปอดเนี่ยเซนซิทีฟมาก
ค่ะ
ถ้าเราไม่คุมเนี่ยเวลาที่เราออกไปอยู่นอกบ้าน
ค่ะ
แล้วไปเจอฝุ่นหน่อยกลับมาเธอก็ไม่สบาย
อืมอืม
ออกไปเจอคนอื่นที่เขามีปัญหาเป็นหวัดหน่อยเธอกลับมาเธอก็ไม่สบาย
ค่ะ อืม
เธอกินอาหารที่มันมีปัญหาแบคทีเรียมีปัญหาเชื้อโรคมีเชื้อราแอบแฝงกลับเข้ามาเธอก็ไม่สบายท้องเสีย
อ
เพราะฉะนั้นื
ม
สิ่งที่เป็นเนี่ยคือเป็นอะไรที่ทรมานมาก ใครยังไม่เคยเป็นจะไม่รู้เจี๊ยบจะรู้ฤทธิ์เลยขอคนหนึ่งว่าฉันไม่ขอเป็น โรคปอดเด็ดขาด
อืม
งั้นก็จะมีคุณหมอท่านหนึ่งที่ท่านอยู่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะเป็นหมอที่เป็นเพื่อนพี่จงนะคะก็ดูแลเรื่องนี้มาตลอดแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ ไปเอ็กซเรย์ทีไรก็ปอดขาวปอดขาวปอดขาวก็คือไม่ได้เพราะไม่มียารักษา
อืม
ไม่ได้กินยาเพราะกินมันไม่มียาที่จะให้กิน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มีชีวิตอยู่ต่อไปมีชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราใช้และปฏิบัติมาก็คือเจ้าเนี่ย
ค่ะ
ที่เรากินทุกวัน ตอนหลังมาเนี่ยเมื่อ ESR สูงแล้วปรากฏว่าไปผ่าตัดแล้วเราเจอภาวะหนึ่งก็คือภาวะของเวลาผ่าตัดเป็นลิ้นหัวใจอ๋อลืมบอกไปว่าพี่จงก็มีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจด้วย ก็ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยก็จะเลยต้องกินยาเกี่ยวกับเรื่องของยาละลายลิ่มเลือดถามว่าเรากลัวไหมในการกินยาละลายลิ่มเลือดแล้วกินอูมิวันละ2
อื ม
ซองเราไม่กลัว เพราะว่าฤทธิ์ของเขาไม่ได้มีประสิทธิภาพในการที่ไปละลายลิ่มเลือดได้ถึงขนาดนั้นที่ทำให้เกิดเลือดออกในกระเพาะแต่ทางตรงกันข้ามเขากลับทำให้ภาวะ
อืม
ที่เกิดการอักเสบก็คือตัว ESR มันกลับลดลง
อืม
โดยที่พี่จงไม่ได้ทานยากดภูมิแม้แต่เม็ดเดียวเพราะเราไม่ยอมทาน
อืมอืม
เพราะว่าทานไปตอนแรกแล้วมีปัญหาเรื่องของการแพ้เราก็เลยไม่ทานปรากฏณวันนี้
อืม
ESR พี่จงปกติไม่มีเลย
อืม
ก็คือค่าไม่เกินกว่า10 10 10ตอนนี้จะอยู่ประมาณ17 18 19แต่ที่วันนี้เอาเล่าเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าเนี่ยคืออะไร
อืม
เมื่อประมาณต้นเดือนประมาณปลายเดือนประมาณช่วงประมาณกลางๆเดือนสิ
ค่ะ
เราได้กลับไปหาไปพบคุณหมอ แล้วคุณหมอก็เลยทำเรื่องของการเอ็กซเรย์ปอด
อืม
ก็ตรวจกันไปพี่จงก็เป็นหวัดแล้วก็ กลับมาจากเวียดนามก็เอ๊ะทำไมมันเป็นหวัดแล้วก็กลัวเรื่องโคโรนาก็เลยไปหาหมอเจาะดูตรวจก็ไม่มี
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นความ ดีใจ คุณหมอพูดมาว่าจง ปอดดีขึ้นน่ะไปทำอะไรมา
อืม อืม
นี่คือคุณหมอพูด
อืม
ตอนนี้เนี่ยคือจากวันนี้ที่เรากินอูมิกันมา11
ค่ะ
ปีแล้วเนาะที่เรากินกันมา
อืม
วันนี้พี่จงทานอยู่วันละ2
ยาวนานมาก
ซองจากปอดขาว
ค่ะ
คืออยากถ่ายรูปจังเลยแต่เขาห้ามถ่าย
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยฟิล์มเอ็กซเรย์ก็ไม่มีมาให้เราแล้วเพราะฉะนั้นการถ่ายการเอ็กซเรย์ก็จะอยู่ในเครื่องของคุณหมอเราก็เห็น
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆ ปอดพี่จงดีจริงๆจากเดิมเนี่ยเวลาเอ็กซเรย์มาเนี่ยนะคะที่เราเห็นสองข้างเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝ้าขาวอะที่เป็นพังผืดมันคุมหมดเลย
โอ้
คุมหมดเลยเหลืออยู่แค่ตรงแกนกลางกระดูกแกนกลางของร่างกายอยู่แค่นั้น
อืม อืม
แต่ณวันนี้อะขาวแบบไอ้ตัวขาวมันจางออกไปเลยตีวงกว้างมันกว้างออกมา จนเหลืออยู่ข้างๆหน่อยเดียว
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่เราเห็นอะเราก็เห็นกับตาว่าพอคุณหมอพูดว่าจงปอดดีขึ้นจริง
อืม
ปอดดีขึ้นแปลกนะเขาก็ว่างี้เคยไปทำอะไรมาเขาก็รู้
อืม
คุณหมอรู้เพราะเราเป็นเพื่อนเราเขา
ค่ะ
ก็รู้ว่าเรากินตัวนี้
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็บอกว่าดูแลร่างกายดีจังเลย
ค่ะ อืม
ดีแล้วล่ะ
อืม
วันนี้ปอดดีขึ้นดีใจด้วยโจ๊กเขาพูดนี้นี่คือสิ่งที่เราได้รับ
อืม
จากUMIที่เราเชื่อนักเชื่อหนาว่าดีทุกอยากบอกทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ทานนะคะสารอาหารตัวนี้ดีต่อปอดจริงๆ
อืม
คือปอดเป็นหัวใจหลักของร่างกายถ้าปอดคุณดีโอกาสของการติดเชื้อในกระแสเลือดจะไม่มีเลย
อืม อ
คุณจะไม่ต้องไปืเจอประชนกับความ
ม
โชคร้ายที่เราจะต้องไปโดนเชื้อโรคเชื้อไวรัสโดนไล่เชื้อไวรัสโดนได้ไข้หวัดเป็นได้แต่ทำยังไงให้หยุดยั้งแค่ไม่ไปยุ่งกับปอดและปอดเราจะไม่เกิดสภาวะของการติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นหมายความว่า
อืม ค่ะ อืม
ชีวิตของเราก็จะอายุยืนยาวได้นี่คือสิ่งที่เป็นนะคะอยากฝากไว้เฮ้
อืม โอเคค่ะครูซึ้งมากเคสนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.